เขาจะเอาโลหะพวกนี้ไปใส่ในเชื้อ แล้วพวกนี้มันก็จะปล่อยไอออนออกมา แล้วก็ไปหยุดยั้งการทำงานของพวกเชื้อ เชื้อก็จะตายไปครับผม สวัสดีครับ ผมพงษ์ธนวัฒน์เข็มทองครับ เป็นนักวิจัยอาวุโสอยู่ที่ศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติครับผม ก็คุณสมบัติของพวกทองเงินทองแดงเนาะ พวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มโลหะ transition นะครับ พวกนี้ก็จะมีอิเล็กตรอนอยู่ในตัว สามารถที่จะให้อิเล็กตรอนเพื่อไปเกิดปฏิกิริยาบางอย่างกับสารที่เราต้องการให้เกิดได้ ประสิทธิภาพของทองเงินทองแดงเนาะในการฆ่าเชื้อเนี่ยจะต่างกัน ทองแดงเนี่ยจะมีค่าต่ำสุด แล้วก็การออกฤทธิ์ของทองแดงก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของมันด้วยว่ามีขนาดเล็กใหญ่ แล้วก็มีรูปร่างแบบไหน ส่วนรองมาก็จะเป็นพวกเงินแล้วก็ทองครับผม พวกนี้ก็จะเหมือนกับว่าการผลิตอนุภาคนาโนของพวกโลหะเนี่ยครับ มันก็มีหลายกรรมวิธีเนาะเขาก็ใช้อันหนึ่งก็คือว่าเป็นการใช้ขัดด้วยพวกเลเซอร์นะครับ พวกตัดด้วยพวกนี้ แล้วก็จะมีเครื่องมือบดพิเศษที่ว่า ball milling ขนาดเล็กมาก ผัดแล้วก็อัดให้มันกระแทกกันจนมันแตกออกมาเป็นระดับนาโน แล้วใช้แรงเหวี่ยงเข้าช่วยด้วยครับ มันต้องมีขนาดน้อยกว่า 10 ยกกำลังลบ9เราไม่สามารถมองเห็นได้ ถ้าเป็นขนาดนาโนคือตาเปล่าเรามองไม่เห็นได้ครับ ต้องใช้เครื่องมือช่วย เป็นพวกกล้องถ่ายก็จะมีกำลังขยายเป็นระดับเป็นแสนเท่าล้านเท่าครับผม ถ้าเทียบกับพวกไวรัสหรือว่าฝุ่น PM 2.5 เนาะชื่อมันก็อยู่ว่า PM 2.5 คือเป็นขนาด 2.5 ไมครอน ฉะนั้นระดับนาโนก็คือมันเล็กลงไปเล็กกว่านั้นอีกเป็นพันเท่า ส่วนไวรัสก็อยู่ตั้งแต่ช่วง ใกล้ใกล้เคียงกัน มันแล้วแต่ชนิดของไวรัส ไวรัสบางตัวอาจจะมีขนาดใหญ่ บางตัวอาจจะมีขนาดเล็ก แต่ถ้าโดยรวมแล้ว อนุภาคนาโนก็ยังเล็กกว่าไวรัสครับผมภาคแล้วมันสามารถปล่อยประจุออกมาได้เลยครับพวกนี้ อนุภาคนาโนเวลามันออกฤทธิ์เนาะมันจะออกฤทธิ์ได้สองวิธีก็คือ 1 ว่าตัวมันจะปล่อยประจุ และประจุนี้จะเข้าไปในเซลล์ของไวรัส แล้วก็ไปยับยั้งการทำงานของพวกไมโตคอนเดรียของไวรัสแล้วทำให้ไวรัสตาย หรือปล่อยประจุไปทำให้เกิดอนุมูลอิสระ แล้วไปทำลายภายในของไวรัสครับผม เวลาเขาทำเป็นขนาดนาโนเขาสามารถเอาไปทำเป็นเหมือนที่ผมบอกก็คือว่าเป็นตัวฆ่าเชื้อ เป็นตัวเซ็นเซอร์ด้วยฆ่าได้เร็วด้วยแล้วก็ได้มากด้วยครับแล้วก็ออกฤทธิ์ได้นานด้วยครับผม